เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
การสร้างตารางค่าความจริงนะคะ จาก หัวข้อที่ 1.3 คือเราจะดูใช่ไหมว่าแบบ ประพจน์แต่ละประพจน์เนี่ยมีค่าความจริงเป็นอะไร ซึ่งเขาอาจจะบอกทั้งประพจน์ยาวๆมาให้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จหรือว่าเขาอาจจะบอกประพจน์ย่อยๆมาว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นจริงหรือเป็นเท็จใช่ปะ แต่ในหัวข้อเนี้ยคือเราจะดูว่า ประพจน์ทั้งหมดที่มันมีค่าความจริง ที่เป็นไปได้อะทั้งหมด แล้วถ้าเราเอามาดูว่าพอเราเขียนด้วยตัวเชื่อมแต่ละตัวเนี่ยมันจะให้ประพจน์ทั้งหมดเนี่ยเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างไรบ้าง อย่างสมมติน้องมีประพจน์ก็คือ p อยู่หนึ่งตัวอย่างเงี้ยน้องก็จะมีค่าความจริงที่เป็นไปได้แค่2กรณีถูกปะก็คือเป็นจริงกับเป็นเท็จ แต่พอน้องมีประพจน์เพิ่มมากขึ้น สิ่งที่น้องต้องพิจารณาก็คือเป็นจริงกับเป็นเท็จทั้งสองตัวเนี่ยมันจะ เป็นยังไงอย่างถ้ามี p กับ q ใช่ไหม p เป็นจริง p เป็นเท็จมันก็ให้ q ที่สามารถเป็นจริงกับเป็นเท็จได้เหมือนกันซึ่ง มันก็จะมีทั้งหมด2คูณ2กรณีถูกปะคะก็คือ4กรณี เหมือนเราเขียนแผนภูมิต้นไม้อะ P เป็นได้ทั้งจริงทั้งเท็จ Q ก็เป็นได้ทั้งจริงทั้งเท็จ ถ้ามี R มาอีกตัวมันก็จะต้องเป็น8กรณีถูกปะคะก็คือแยกไปอีก จริงกับเท็จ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 ก็คือ8กรณี ที่เราจะพิจารณาว่ามันเป็นจริงกับเท็จ ทั้งหมดอะ ที่พิจารณาไปเพราะว่าบางทีน้องเขียน ด้วยตัวเชื่อม แล้วมันอาจจะให้ค่าความจริงเป็นจริงทั้งหมดหรือว่าเป็นเท็จทั้งหมดเราต้องการสโคปอะค่ะก็คือต้องการดูทั้งหมดที่มันเป็นไปได้นั่นเอง พอในจุดนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันดู เขาบอกว่าตัวอย่างที่1เนาะกำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์ที่สร้างตารางค่าความจริงของ P ถ้าแล้ว Q แล้วก็ถ้าแล้วกับ not P และ not Q คราวนี้เราจะสร้างยังไงดี สร้างโดยการที่เราก็จะให้ P กับ Q สามารถเป็นจริงกับเท็จ ได้ทั้งหมดเท่าที่มันจะเป็นไปได้อะค่ะ ก็เราก็มาสร้างกันดูเลย อาจจะไม่ต้องเป็นตารางที่สวยงาม แต่เราจะต้องให้ค่าความจริงที่มันถูกต้องนะคะ พี่ก็จะสร้างตารางขึ้นมา คราวนี้ P กับ Q อ่ะ พี่ก็จะเขียนที่มันเป็นไปได้ทั้งหมดใช่ปะเขียนแค่ P กับ Q ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่า P ถ้าแล้ว Q กับ not P และ not Q เนี่ยมันจะเป็นยังไง อย่าง P ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวนับช่องก่อน เหมือนช่องจะไม่พอ 4 6 7แอบเสริม มันก็จะมี P มี Q มี P แล้ว Q มี not P กับ not Q เนาะ มี not P และ not Q แล้วก็มี P ถ้าแล้ว Q ไปหา not P และ not Q คราวนี้ P กับ Q อ่ะที่เป็นไปได้ทั้งหมดมันก็จะมี4กรณีถูกไหมคะ ก็คือไล่ไปเลย P เป็นจริงได้2กรณี Q ก็เป็นจริงได้2กรณี แต่ว่าเราจะเขียนจริงกับเท็จเนี่ยสลับกัน มันก็จะได้4กรณีที่เป็นไปได้ทั้งหมดใช่ปะ เป็นจริง2กรณี เป็นเท็จ2กรณี แต่ว่าเราเวลาเขียนก็เขียนแยกแบบนี้เนาะ คราวนี้ ถ้า P แล้ว Q เราก็มาดูว่าอันไหนจะเป็นจริงเป็นเท็จบ้าง อย่างถ้ามันเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวถูกไหม ก็คือเหตุเป็นจริง ผลเป็นเท็จ ก็คือกรณีนี้นั่นเอง นอกนั้นมันก็จะเป็นจริงทั้งหมด หนูก็เขียนเป็นจริงทั้งหมดไปเลย คราวนี้ not P กับ not Q จากที่มันเป็นจริงมันก็จะเป็นเท็จ จากที่มันเป็นเท็จมันก็จะเป็นจริง คราวนี้อันนี้เป็นจริงก็เป็นเท็จ เป็นเท็จก็เป็นจริง เป็นจริงเป็นเท็จ เป็นเท็จเป็นจริง หา not P และ not Q ถ้ามันเป็นจริงทั้งคู่มันถึงจะเป็นจริงถูกไหมคะ ถ้ามันเป็นเท็จตัวใดตัวหนึ่งก็จะเป็นเท็จเลยทันที คราวนี้เราก็ดูไล่มาดู ตรงนี้มันเป็นจริงทั้งคู่ถูกปะ พอมันเป็นจริงทั้งคู่มันเชื่อมด้วยแหละมันก็จะเป็นจริง ถ้ามีเท็จตัวใดตัวหนึ่งปุ๊บมันก็จะเป็นเท็จนั่นเอง คราวนี้เราก็จะเอามาเชื่อมด้วย ถ้าแล้วเนาะ เชื่อมก้อนนี้กับก้อนนี้ด้วยกัน เชื่อมด้วยถ้าแล้ว เชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวก็คือเหตุเป็นจริงแต่ผลเป็นเท็จ เหตุเป็นจริงผลเป็นเท็จก็มี2กรณีตรงนี้เนาะ หนูก็จะได้ตรงนี้เป็น เท็จ ตรงนี้ก็เป็นเท็จ เหตุเป็นเท็จผลเป็นเท็จก็ต้องได้จริง เหตุเป็นจริงผลเป็นจริงก็ได้จริง เพราะฉะนั้น ประพจน์นี้จะเป็น จริงกับเท็จได้อย่างละ2กรณีเนาะ จะเป็นจริง ก็ต่อเมื่อ p เป็นจริง q เป็นเท็จ หรือว่า p เป็นเท็จ q เป็นเท็จ ส่วน จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ p เป็นจริง q เป็นจริง หรือ p เป็นเท็จ q เป็นจริงนั่นเอง คราวนี้ มาดูตัวอย่างที่2กันบ้าง ตัวอย่างที่2นะคะกำหนดให้ p และ q เนี่ยเป็นประพจน์ เขาให้สร้างตารางค่าความจริงของ p และ not q แล้วก็ not p แล้ว not p ถ้าแล้ว q เนาะ แล้วก็มาดูสร้างกี่ตารางดี สร้างสัก6ตารางเนาะ ก็วาดตารางขึ้นมาเลย มีความเอียง <laughs> เดี๋ยวนะ มีความ6ตารางที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ไม่เป็นไร คราวนี้มันมีแค่2ประพจน์ถูกไหมคะ ก็คือมี p กับ q มีแค่2ประพจน์ ค่าความจริงที่เป็นไปได้ทั้งหมดมันก็จะมี4กรณีถูกปะ น้องก็เขียนมา p กับ q p ก็จะเป็นจริงได้2กรณี เป็นเท็จได้2กรณี ส่วน q ก็จะเป็นจริงได้2กรณี เป็นเท็จได้2กรณีเช่นกัน คราวนี้พี่ก็จะเขียน หา not q not q จากจริงก็จะเป็นเท็จ จากเท็จก็จะเป็นจริง หา p และ not q P และ not Q ถ้ามีเท็จตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะเป็นเท็จเลยถูกป่ะ เพราะว่ามันเชื่อมด้วยและเนาะ อย่างนี้ not Q เป็นเท็จมันก็จะเป็นเท็จ เป็นจริงทั้งคู่ก็จะได้จริง เป็นเท็จทั้งคู่ก็จะได้เท็จ มีเท็จตัวใดตัวหนึ่งก็เป็นเท็จเลย คราวนี้เราก็มาหา P ถ้าแล้ว Q กัน P ถ้าแล้ว Q เนาะ ถ้าเหตุเป็นจริงผลเป็นเท็จ ถึงจะให้ค่าความจริงเป็นเท็จ นอกนั้นเป็นเท็จหมดถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนาะ อย่างอันนี้เป็นจริงทั้งคู่ก็จะเป็นจริง เหตุเป็นจริงผลเป็นเท็จให้ค่าความจริงเป็นเท็จ เหตุเป็นเท็จผลเป็นจริงยังไงต้องเป็นจริงแน่นอน เหตุเป็นเท็จ เหตุเป็นเท็จยังไงต้องให้ค่าความจริงเป็นเท็จเนาะ ไม่ว่าผลจะเป็นจริงหรือเท็จ อันนี้ผลเป็นเท็จก็ยังให้ค่าความจริงเป็นจริง คราวนี้เราอยากรู้ not P ถ้าแล้ว Q ก็จากจริงมันก็จะเป็นเท็จ จากเท็จก็เป็นจริง จะเห็นว่าเขาให้เปรียบเทียบ2ตารางนี้ถูกปะ ซึ่ง2ตารางนี้มันให้ค่าความจริงที่ เหมือนกันทุกกรณีเลย ก็คือถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริงมันให้ค่าความจริงเป็นเท็จเนาะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จให้ค่าความจริงเป็นจริง P เป็นเท็จ Q เป็นจริงให้ค่าความจริงเป็นเท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จให้ค่าความจริงเป็นเท็จเช่นกัน อันนี้ก็คือคร่าวๆของการเขียนตารางค่าความจริง โดยสรุปก็คือน้องก็ไปเขียนว่า P กับ Q เนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งหมดกี่กรณีอย่าง อันนี้มันเป็นไปได้2กรณีถูกไหมคะ P เป็นจริง P เป็นเท็จ Q เป็นจริง Q เป็นเท็จ พอคูณกันแล้วมันก็จะได้4กรณี ถ้าเราเอามาแจกแจงแบบนี้4กรณีแบบนี้ ซึ่ง บางประพจน์เนี่ยมันอาจจะให้ค่าความจริงที่มันเหมือนกันทุกกรณีเลย ก็คือถ้าสองอันนี้มัน เป็นเท่านี้มันก็ให้ค่าความจริงที่มันเหมือนกัน ซึ่งเขาก็จะเรียกว่ามันเป็นประพจน์ที่มันสมมูลกันนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ยกกำลังติดลบ แสดงว่าเป็นเศษส่วนถูกป่ะนี่ไงลบหายได้แหละเหลือแต่เศษส่วนแทน
ขอพักแป๊บนะคะ